เดี๋ยวนะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่ในเกมไหมครับ ก็แค่ต่อจาก part ที่แล้วที่ลงเหมืองนี่
เอาเหรอ
โคตรสุดยอดนะครับ
พี่ต่ายยังบอกยัง
เนื้อของก็เยอะมาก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 
ต้องย้าย
มา
แต่เนี้ยขาย
ไปจนล้านปีเลยนะ
ก มากชีสอะ
ก็ไม่ไหวมันก็
ตอนนี้ก็มีนมอยู่สองถัง
ตอนนี้ ตอนนี้น้องผม
ข้างในด้วยเนาะ
ตอนนี้น้องของพี่ที่เล่นเยอะ
เขาไม่มีที่จอดรถไงที่แบบ
ก็แบตหมดนะครับ
แบตหมดไป
อะไรทุกอย่าง
โทรศัพท์แบตไม่ค่อยดีมาก
ต้องชาร์จอยู่นะครับแบตไม่ค่อยดีครับ
ก็ วันนี้ก็มาตกปลากันดีกว่า
ใช่
ใช่ไปตกปลาดีกว่า
แล้วเมื่อตอนนั้นมันตกปลาแล้วได้กางเกงนะฮะ
อาจจะสนใจ
เดี๋ยวไม่ใช่
โอ้ยหมูหมูหมู
แต่ถ้าถามว่าที่บริเวณรอบบ้าน
หมูหมู หมูหมู
เดี๋ยวไม่ใช่ผมไปเล่นพวก
ตอนนี้เราใช้ธนูนะครับตอนนี้เราไม่พกดาบเลย ดาบเดิบดาบอะไรก็แล้วแต่ไม่พกนะครับใช้ธนูอย่างเดียว
ห้าแสนสบายกว่า
โคตรลำบากเลย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูลงอันนี้ลง texture ดู
ดิ่งก็จะเอาว่าบ้านตลาด
นะครับ
รอคุยกัน กูยังไม่รับปากว่าจะขาย
เย่ ยืดนี่เป็นไงเท่ป่ะ นี่ดูจับมือสองมือด้วยแป๊ก
บอกว่าเดี๋ยวให้พาไปอยู่บ้านตอนไลน์ให้ไปอยู่บ้าน
เพื่อ
ไอ้ทำอ่ำทำไมอย่างนั้นนะ
เอออย่าไปยอมเลย
นะตาเนี่ย
ยิงดักครับ อะไร
แม่ให้ไปอยู่บ้านตะไล
ไม่มีทาง
ฮะ
ไม่มีทาง
งั้นเซ็ต
แมลงสาบตุ๊กแกไอ้นี่อะไรวะตะขาบ
ครบเลย
เวอร์ ไม่มี
ตะขาบมี
อืมไปไหนแล้วไหนละ
อ้าวตอนที่ตะลุนมาที่เราไปอ่ะเจอตะขาบด้วย
ฮึบเรียบร้อย
เนอะหลังไมโครเวฟอ่ะ
อืม
ตุบเลย
โมอยู่โมอยู่
ตอนแรกก็นึกว่า
เข้าทางป่าเดใช่ไหม
ไม่มี
อืม
โอ้ต้อง
เขาตัดต้นมะขามไปหมดแล้วอีบ้า
ต้องขอโทษด้วยนะเป็นเสียงแซงครับผมก็ต้องอันนี้นะครับโทษด้วยนะครับ
ตกปลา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 
ไม่มีปลาแล้วครับตอนนี้
จะตายห่าอยู่แล้วตอนนี้
เอาหมดยางตาเขารอ
ยัง
เดี๋ยวเขาเข้าบ้านมืด
ไม่เป็นไรหรอก
เอ้า
เนาะ
ได้ไงอาจารย์คิดอย่างนี้ได้ไงคุณก็ตาไป
ตกที่อื่นดีกว่าพี่ ก็ไม่ได้ครับ
ได้
กินข้าวกันหรือยังเนี่ยทุ่มจะครึ่งแล้วเนี่ย
ไหนวะปลา
ฮะกินกี่ทุ่มกี่ยามกันเนี่ย
อืมนานชี้เป่ง
ไหนไม่เห็น ก็บอกแล้ว
กินไปคุยไปเวลาคุย
เลิกจบ
เออจบ
ลงมากินข้าง
ไป ตกที่อื่น
ไม่ตกเลย
ตกแล้ว
แป๊ว
เวลาอะไรพูดภาษา
ไม่มีอะไรเกิด
อ่
เท่านั้นแหละ
ขึ้น
า
ต้องเรียกคนเลย
ไม่มีอะไรล่ะ โอ้เฉียดนิดเดียวเอง เฮ้ยพลาดไปได้เจอของดีอย่างนี้โอ้ย
<laughs>
เอา บักรู้เรื่องแม่ง
นะครับ เข้าดากแล้วครับตอนนี้
ซาซา
เข้าลูกตูดไปโผล่ตรงปากครับลูกธนูเข้าตูดไปโผล่ปากครับตอนนี้
แต่ปัญหาก็คือเนี่ยเกลียดอย่างนี้ ไปไหน ก็ลืมของไว้ที่นั่นหมด เฮ้ยนี่จะแล้วอู้
แบบ
น้องเป็นน้องสองคน
แล้วเนี่ย เล่นดีกว่า
ได้แล้ว
คุณใจของ
สองเอง
อันนี้ก็ไม่มีอะไรกินกินนมไปก่อนแล้วกัน
ตอนนี้ผมก็อยาก
นี่
ฝากบอกพ่อแม่นะ
เล่นครับแบตมันได้แค่สองเองครับ
ใจลงหมด
ทำไม
เซ็นใช่ไหม
ผมก็อยากเล่นครับแต่พักไว้ก่อนนะครับ
ถ้าเล่นไปเลยจะแบตหมดอีก
ครับ
มีอยู่เงี้ยก็ ก็สนุกว่ามันอยู่กัน
เฮ้ยไม่ เอ้ยนู่นนู่นทะเล
วันไหนนั้นไปโรงเรียนกันปะ
ไหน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 ตกปลาตกปลา
นู่นไม่เอา
อยู่ข้างล่าง
ทำไมอ่ะ
ก็ตักน้ำไปตกที่บ้านเลย
มันก็ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ น้ำแค่บล็อกเดียวปลาก็ตกได้
เพื่อนพี่แต่มันบอกมันก็มีผู้หญิงคน
แป๊บเรียบร้อย
แต่มันเนี่ย
เอาน้ำมา
พอรักเลย มีคน
อย่าง
มี
ลำบาก
นี้นาน
คนไปเลยน้องผู้หญิงสักคนเนี่ย
รู้ว่านะ
ก็เอาใส่ถังไปเลยจบ
นะแซ่นะ
ก็เนี่ยใส่ถังอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ปลา
ไปไหนก็สบายนะต้องเริ่มต้นหนึ่งใหม่อีกแล้วไงโอ้โห
ไม่ได้มันใส่ถังไม่ได้
แทนที่จะสบาย
แบบไม่ได้ปลาหรอกตุก
แหม
เดี๋ยวค่อยดู
หายแค่เดียว
ตกตรงไหน
สบายแต่ตอนนี้
ที่บ้านอะ แต่ตอนนี้หาบ้านไปเจอแล้วอุปสรรคอีกแล
อีกโอ้โห กี่ปีลำบากกี่ปีวะฮะ
้ว
ลงมาพี่ผม
ลำบากมากเลยไง
โน่นโน่นอยู่ตรงนู้น
ไม่ลำบากขี้เกียจเลี้ยง
ใช่เปล่า
แต่สมมุติว่าถ้ามี
ไม่ใช่
ใช่
พวกนี้มันเลี้ยง
ถ่าย
เนี่ยแหละ
ได้เลี้ยงดีมาก
ด้วยเว้ย
เออ
เก่ง
ไหน
เก่งพ่อใครนะ เก่งพ่อใคร
ตาเซนตกลงเอางี้นะ ถ้าแม่มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะ
ตายแน่ น้องอะตายแม่ไม่ได้ตายหรอก
แหมน้องผู้หญิงว่ะ
ยายเซนพัง
เขาบอกว่าหนูถ้าหนูมีลูกคนเนี่ยใส่ไม่รักเขาเลยมั้งขนาดแค่นี้เซนยังไม่รักเลย เออจริง คิดชอบคิด
อ๋อ
ได้แล้วได้แล้ว
ไปเอง
ยังไม่แห้งจะตายหายอยู่แล้ว
เมื่อคราวนี้หนูเป็นหมาเลยมั้งไม่รักหนูเลยมั้ง
ไม่ได้ปลาเลยสักตัว
พอพูดพอพูดให้ฟัง
หินโอ้ยแปดอันแล้ว
เดี๋ยวร้อง
พอพูดให้ฟังปั๊บเออก็จริงนะ มันพูดว่า
เรา
เวลาให้ไปโรงเรียนก็ให้ไปคนละร้อยเท่ากัน
อยากเล่นแล้ววะ
แล้วจะไม่รักได้ไง
อืม
ไม่ได้ให้เต็มร้อยนะให้ตังค์ห้าสิบ
อืม
เออก็จริง ไอ้เหี้ยพูดอะไรนะเออก็จริงนะ
เล่น
ประมาณว่าเขา น้อยใจไปก่อนแล้วแต่ไม่ได้คิดหรอกที่เราให้
เออเออ
ซื้อเสื้อก็ซื้อให้เหมือนกันเออเนี่ย
เฮ้
จริง
แม่เครื่องแม่เป็นไรเนี่ยหนูยังไม่ได้เล่นแบตเหลือหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ย
ก็ชาร์จดิ
ชาร์จอยู่
ก็ชาจู
เอาอีกแล้วไงเป็นอีกแล้วไง
เออเนี่ยไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
เรียบร้อยแล้วน้ำหมู
ตอนแรกสองนี่หนึ่ง
เอ้ยแต่กินได้กินแล้วเยส
ดูแล้วก็ได้สองอีกแล้วก็ได้หนึ่งอีก
เจ๋งอ่ะโอ้ยอ่อนไป
เออว่ะ
ไม่แน่นป่ะ
กูดูแล้วเครื่องน่าจะไม่ดีแล้วว่ะ
เฮ้ย
หนูอดเล่นกันพอดี นั่งรอเงี้ยร้อนด้วยไม่ลม เห็นไหม
อีกแล้วแสดงว่าเครื่องไม่ดีแล้วว่ะ
ไหนสูตรเลย
อืม
ซื้อใหม่เลยแล้วซื้อให้หนูด้วยเลย
เฮ้ยศูนย์เล่นได้เว้ย
เฮ้ย
ตึงตึงดึงมามาต่อต่อต่อมา
โอ้โห ยา
มาอะ เฮ้ยเฮ้ย
เต้นดู
เอาคือ
ตลกไหม
โคตรของโคตรตลกเลย
เรียบร้อย
ห้องแม่เป็นยังไงเนี่ย
อืมสงสัยเครื่องจะพังจริงป่ะ
มาเล่นเลยจบ
เพราะมันเริ่มชาร์จไม่เข้าแล้ว
เล่นเลยนะ
เออแม่แม่ก็ซื้อโทรศัพท์ให้หนูไปเลยจบพร้อมกัน
เออ
ที่ฉันเป็นที่นี่ป่ะ
แม่ก็ซื้อไปให้หนูเลยจบ
แบตก็อันเนี้ยแบตเก่า แบตใหม่วันนั้นซื้อมาก็ชาร์จเข้าพอเมื่อคืนชาร์จไม่เข้า
หนูเล่นไปเลยนะ
เนี่ยหนึ่งแล้วเดี๋ยวกัน
โอ้
ยา ก็มันเล่นไม่ได้จะไปเล่นทำไมล่ะ
มันยัง โอ้ย
เฮ้ยอะไร
เกลียดจุงเบย ว่าตรงนี้มันไม่เข้าวะ เออนี่
อืมลืมพูดอีกแล้ว
เออตาย
<laughs> ยัง
ตาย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 ื
อ ม
อืมอยากเล่นอยากเจอเอ้ยเจอทางออกทางเว้ย
มันมีทางออกทางไหนทาง
หัวแล้วร้อนเปล่าเนี่ย
ฮะ
หัวแล้วร้อนป่ะ
หัวไม่ร้อน
แต่หน้าร้อน
ตาลโทรศัพท์ให้ป้าตาล
หน้า
หน้าร้อนอะไรยุง
ป้าตาลเล่นได้
เดี๋ยวก็นี่ก็เดี๋ยวจะให้แล้วเนี่ยแป๊บหนึ่ง
ยุงอยู่เฉย
ก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะวันนี้ บ๊ายบี
อืม ให้
ยัง
ติ้งนิว
ให้
อ้าวเอ้ยอะไรอ่ะแยะพี่นี่ทำอะไร
ตาล ป้าตาลเขารอ
ก็บอกว่าเดี๋ยวให้